นี่คืออีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่พุ่งตัวเข้าไปได้อย่างไม่ลังเล วันนี้จะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งสุขุมวิทอย่างร้านแซวที่แค่เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ก็น่ากินมากแล้วกับหมูก้อนชิ้นโตๆและขอแนะนำเมนูที่ชื่อเดียวกับชื่อร้านกับก๋วยเตี๋ยวแซวความสนุกของการกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือการปรุงจัดพริกน้ำส้มได้ตามใจชอบเครื่องที่เขาให้มานี่ก็หลากหลายทั้งฮือกล้วยปลาเส้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นลักบี้และยังมีเกี๊ยวหมูชิ้นและหมูสับก้อนโตๆที่บอกได้เลยว่านี่คือพระเอกของงานนี้เลยเนื้อด้านในเน้นแน่นหอมพริกไทยยิ่งกินคู่กับบะหมี่ป๊อเส้นแบนๆที่ลวกมาเหนียวนุ่มกำลังดีโดนคำนี้เข้าไปเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมยังมีอีกหนึ่งของดีอย่างก๋วยเตี๋ยวแคะที่เราสั่งมาจะเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำเครื่องเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันสองชามนี้ชามละหกสิบบาทและหมายหัวแดงๆกับเมนูนี้ไว้เลยกับซุปหมูสับให้หมูสับกันมาแบบเต็มชามชามนี้ราคา เก้าสิบ บาทกินคู่กับน้ำจิ้มที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวแห้งๆมาโดนชามนี้เข้าไปจะมีสางสำหรับใครที่อยากมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านแซวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อที่อยู่สุขุมวิทห้าสิบห้าแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย